<laughs> 나래 북에서 왔어야.
안녕 สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอปป้ามาสยาม ขอเป็นเด็กสยามหนึ่งวันนะครับผม โอ้ อากาศร้อนมาก ขนาดตอนเช้าๆนะเนี่ย ที่นี่มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะมากมาย โอ้ วันวาเลนไทน์นี่นะ 사랑해요 Happy Valentine นะครับทุกคน จ๊ะเอ๋ คนโสดขอเสียงหน่อยครับ ใครไม่มีแฟนขอกอดตุ๊กตาหมีนี่เลยครับ หิวข้าวหิวข้าว รู้ไหมเมนูนี้ชื่อว่าอะไรทุกคน เขาเอิ้นว่า toast มันคือขนมปังอบ ข้างในใส่อะไรเยอะแยะมากมาย โอปป้าก็ไม่รู้ ขอกินอย่างเดียว คำแรกขอคำโตๆ เข้าปากโอปป้าไปเลย มันอร่อยไหมล่ะ ดูปากโอปป้าสิ กินเลอะเทอะเหมือนเด็กเลยนะโอปป้าก็ไม่รู้สิ
세비리데
กินข้าวอิ่มแล้ว มาตัดผมต่อเลย พี่ครับพี่ครับ ขอทรงผมสไตล์ซูเปอร์สตาร์เกาหลีนะครับ ความหวังของโอปป้าขอฝากไว้กับพี่ช่างตัดผมคนนี้แหละ จะรอดรุดร่วง มาดูกันเลย ว้ายตายแล้วทุกคน โอปป้าลืมบอกไปว่าตัดทรงเกาหลีใต้ไม่ใช่เกาหลีเหนือหน้าโอปป้าเหมือนคิมจองอึนหรือเปล่า แต่ก็ถูกใจครับ ขอบคุณครับ เดินไปเดินมาข้างนอกอากาศร้อนมาก ขอเข้ามาดูข้างในอะไรสวยๆดีกว่า นี่ฝีมือคนไทยเหรอ เก่งมากเลย อลังการงานสร้างเบอร์ อุ๊ย แฟนคลับมารอโอปป้าเหรอ 안녕 สวัสดีครับ จีโอมาแล้วครับ มากินอะไรแซ่บปากแซ่บปากกันต่อดีกว่า ดูสิโอปป้าสั่งอะไร
ตำถาดฟินเวอร์
เมนูแรกมาแล้วยำกุ้งสองใจ ส่วนตัวโอปป้ากุ้งตัวแดงมาก เร็วได้ไหมยอรสชาติก็สดโซกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะโอปป้ายำกุ้งสดกินเมื่อไรก็ฟินฟินเนาะทุกคนว่าบับเตอหมูทอดร้านนี้อร่อยนะน้ำจิ้มก็เปรี้ยวเปรี้ยวแซ่บสะใจอยู่เด้อต้องกินกับข้าวเหนียวแบบนี้แหละใช่เลยตำถาดฟินบอกของโอปป้ามาเร็วน่ากินไหมครับทุกคนคำแรกขอชิมก่อนนะ อุ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวต้องตำด้วยแคบหมู ปกติคนไทยชอบกินส้มตำกันใช่ไหมครับ โอปป้าก็ชอบชอบ signature ของการกินส้มตำเสร็จแล้วคือการฉีกดองปูนี่แหละ สไตล์คนไทย จุบจุบจับจับจวบจวบโอปป้าคิดว่าร้านนี้ยังไม่สุดยอดเท่าไหร่อาหารได้น้อยมากราคาก็แพงด้วย ค่าเช่าที่สยามแพงหรือเปล่า โอ้วัยรุ่นฟันน้ำนม มาทำอะไรกันที่นี่ทรงอย่าง bad sad อย่าง boy เธอมาอินกับผู้ชาย bad boy ฮู้ขอบคุณครับ 안녕 อร่อยเบอร์